สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาเจอกับผมเช่นเคยนะครับ บ่าวพล วันนี้ผมมาดูที่ท้ายสวนนะครับ ก็เลย เอากล้องมาถ่ายลง YouTube ให้พี่น้องดู นี่ครับเป็นต้นมะพร้าวนะครับ ที่ผมปลูกไว้ อันนี้จะจะเป็นมะพร้าวแกงนะครับ ส่วนด้านข้าง ด้านข้างที่ผมจะปลูกนี่เป็นมะพร้าวแกงนี่สำหรับนี่ที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็คือ แต่ก่อนเป็นต้นไผ่นะครับเนี่ยเป็นไผ่กิมซุงที่ผมปลูก ผมกำลังรื้อออก เรียกว่าตัดออกนะครับ ก็ยากพอสมควร ก็ต้องมาขุดเง่ามันออกอีกนะครับ เพราะว่าปัญหามันเกิดขึ้นว่า พอเราปลูกไผ่ไปแล้วพืชที่อยู่ข้างๆมันมันมันไม่โตนะครับ ต้นมะพร้าวไม่ว่าจะเป็นต้นมะพร้าวที่อยู่ด้านนี้ครับไหนพี่น้อง ต้นมะพร้าวที่อยู่ด้านด้านด้านซ้ายแล้วก็ ต้นมะม่วงที่อยู่ด้านด้านขวามือพี่น้องนี่ครับต้นมะม่วงที่อยู่ด้านขวามือ จะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับ ต้นมะม่วงว่ามันอยู่ใกล้กับกอไผ่แล้วมันคล้ายว่ามันมันไม่โตเลยครับ รากไผ่มันคุมไว้หมดเลยนะครับ ก็ต้องลองผิดลองถูกกันนะครับ เกษตร <laughs> ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดไปนะครับ ผมก็เลยรื้อออกก่อน ก่อนที่มันจะใหญ่แล้วก็โตไปกว่านี้ เนี่ยต้นมะพร้าวไว้ต้นต้นมะม่วงครับเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลย ไม่โตเลยครับ อันนี้คือต้นที่อยู่ใกล้กับตอกอไผ่เพราะว่ากอไผ่ผมเริ่มปลูกตรงนี้ให้พี่น้องเริ่มปลูกจากตรงนี้แล้วก็ ต้นมะม่วงต้นนี้ก็เป็นต้นแรกที่จะโดนกอไผ่คุมไว้เนี่ยก็ไล่ไปนะครับนี่แต่พี่น้องก็มาดูต้นทางนี้ครับ นี่พี่น้อง อันนี้คือฝั่งนี้คือไม่มีต้นไผ่แต่ว่าก็หญ้าเยอะอยู่ <laughs> นี่ครับ แต่ก็โตครับโตกว่าฝั่งที่อยู่ใกล้กับต้นไผ่เห็นได้ชัดเลยครับ เหมือนกับมะม่วงเพิ่งปลูกนะครับ เนี่ยแต่ว่าปลูกได้ปีหนึ่งนะครับ เนี่ยปลูกตั้งแต่ต้นฝนปีที่แล้วปลูกพร้อมกับพวกยางนาครับเนี่ยไอ้พวกนี้ปลูกไล่เลี่ยกัน แต่ว่าไม่โตเลยครับก็เหลือจะต้องมาขุดเง่าครับ เง่าไผ่ขึ้นพี่น้องนะมันไม่ตายนะครับเนี่ยเราต้องขุด เดี๋ยวพอขุดเสร็จเราก็จะให้จะปรับที่ ปรับที่ไว้ปลูกอย่างอื่นที่มันเป็นเรียกว่าเป็นพืชล้มลุก เพราะว่าหญ้าเยอะเราต้องมีการจัดการเรื่องหญ้าซะก่อน คือต้องปลูกพืชล้มลุกพอมันหมดอายุเราก็จะไถ ไถเพื่อจะกำจัดหญ้า เอาก่อนนี่นี่นี่เป็นยาคานะครับ ยามหาโหด แต่ต้นต้นมะม่วงเขาก็ทนของเขานะครับอยู่ได้เลย ทั้งหญ้าคาทั้งกอไผ่นะเขาก็ไม่ตายนะครับแต่ว่าเขาไม่โตเฉย เวลาผมก็ได้ทำการตัดออกแล้วแล้วก็จะได้บำรุง ค่อยๆทำไปครับ ต้นมะพร้าวก็ก็ไม่ค่อยโตเหมือนกันนะครับต้นมะพร้าวฝั่งนู้น นะพี่น้องจะได้เห็น ถ้าเปรียบเทียบกับด้านหน้าที่ไม่มีกอไผ่ก็ก็จะต่างกันอยู่นะ นี่ครับ เป็นไผ่กิมซุง ประมาณสักสามสิบกอน่าจะได้อยู่ครับที่ผมตัดออก ไว้อีก เอาไว้ข้างหลังประมาณเกือบยี่สิบกอไว้ นิดเดียวไม่ต้องเอาไว้เยอะ ไม่ถึงยี่สิบหรอกมั้งสิบกว่าๆนี่นะครับด้านหลัง ต้นประดู่พวกนี้เขาก็ขึ้นนะครับขึ้นขึ้นได้ ผมว่าจะ ถ้าตัดออกก็เสียดายนะ ผมว่าจะขุดล้อมมาไปปลูกที่อื่นย้ายมัน ไม่รู้จะมีเวลาทำหรือเปล่า ครับ โอ้โหตรงนี้เย็นครับมีร่ม นี่ดูซากผมตัด ไผ่กิมซุง ต้นไผ่ถ้าเขาปลูกใกล้ต้นไม้นี่ เขาต้นเขาจะตรงแล้วก็สูงมากเลยนะครับ ถ้าเป็นไผ่ใช้ลำเราน่าจะหาที่ปลูกที่มันอยู่ใต้ร่มไม้หรือใต้อะไรมันจะได้ลำสวยนะผมว่าเนาะ สูงเลยครับนู่นไปสูงนู่นเลยนะน้อง สูงขึ้นไปนู่นเลย ลำตรงใช้งานได้เลยนะครับนี่เป็นไผ่กิมซุงนะครับเนี่ย ไม่ใช่ไผ่ใช้ลำใช้อะไรนะครับไผ่กินหน่อนะครับนี่ แต่ว่าลำเขาโหแบบสุดยอดเลยนะน้อง ใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยลำเขา ดูโอ้โหสูงไปเลยสุดเลยนะครับเนาะ สูงมากเลย <laughs> ก็ เอาไว้ใช้ประโยชน์ใช้ลำเอา หนอนไม่ค่อยกินเท่าไหร่แล้วครับเพราะว่า มันเอาไว้แค่กินเนาะ เพราะว่า เราไม่ได้ทำนอกฤดู พอช่วงในฤดูมันก็เยอะแยะครับหน่อไม้ชาวบ้านเขาก็ออกเยอะ ก็จะรกหน่อยนะพี่น้องนะเรา ก็แรงงานคนเดียวครับผม มีเวลาบ้างไม่มีบ้าง ก็ทำเท่าที่ทำได้ทำไปเรื่อยๆ ผมก็จะพยายามปลูกต้นไม้ที่ว่ามันไม่ได้ต้องปลูกบ่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีแรงงานเยอะ เพราะที่เราจะปลูกพืชล้มลุกได้ตลอด แล้วก็ผมก็จะเน้นปลูกที่พืชที่ว่าปลูกครั้งเดียวนะ ปลูกครั้งเดียวแล้วก็เก็บเกี่ยวตลอด ไปประมาณนี้ นี่พี่น้องเดี๋ยวมาให้ดู นี่ เดินวนออกมา นี่ผมก็จะเหลือไว้แค่นี้ครับเนี่ย ไผ่กิมซุง ก็จะเหลือไว้แค่ประมาณนี้ ไม่ไว้เยอะ เดี๋ยวแค่นี้ก็น่าจะพอกินพอใช้นะครับเพราะว่าถ้าเรา เอาขี้วัวมาใส่แล้วก็บำรุงหน่อย เนี่ย ตัดกอตัดอะไรสางกอออกบ้าง ก็แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับเนี่ย ก็เลยเอาไว้แค่นี้พี่น้อง พื้นที่ก็เลยเอาไว้ใช้อย่างอื่นบ้าง พวกนี้ก็อยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้มันมันก็พอที่จะใช้ลำได้นะครับเนี่ยเพราะว่าลำก็เริ่มสูงแล้ว ถ้าเราปลูกกลางแจ้งมันจะไม่ค่อย ลำมันจะไม่ค่อยสวยเนาะเราก็อาศัยใส่กินหน่อมันอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเราปลูกใต้ ร่มไม้มันก็จะแย่งแสงแดดกันมันก็จะสูงขึ้นไป นี่ก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าโดยปกติของไผ่กิมซุงแล้วลำเขาก็จะไม่ตรงอยู่แล้วนะครับ เขาจะเป็นไผ่ที่ว่ามีการคดงอตามข้อตามบ้องบ้างก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเราปลูกใต้ร่มเงาเขาก็จะตรงยืดยืด ยืดขึ้นไปเลยแหละ อันนี้ผมก็มาอยู่ท้ายท้ายสวนแล้วนะครับนี่ อยู่ท้ายท้ายสวนแล้วอันนี้ก็จะเป็นทุ่งนา นี่ครับนี่ นี่ก็เป็นต้นไม้ไม้ป่าที่ขึ้นเองนะ ผมยังดูอยู่ว่าจะเอาออกหรือเปล่าเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นแนวที่ต้องปลูกไม้ผลนะพี่น้อง เพราะว่าผมมีต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวที่ปลูกตามแนวไป เป็นต้นมะพร้าว แล้วก็มันพอดีมันมีไม้ป่าขึ้นตามจริงก็เสียดายนะครับยังไม่กล้าตัดออก <laughs> ยังสิงสองจิตสองใจอยู่แต่ว่าก็คงต้องได้ตัดแหละครับเพราะว่า มันต้องแบ่งเป็นโซนไว้อันนี้เป็นโซนไม้ผล โซนไม้กินผล นก นี่ก็เป็น ต้น พี่น้องเนี่ยผมให้ดูสวยๆครับนี่ อันนี้ โตเร็วมากเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าตอนผมมาปลูกต้นมะม่วงปีที่แล้วนะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นมะม่วง เป็นมะม่วงไอ โชคอนันต์นะครับตัวนี้เป็นมะม่วงโชคอนันต์ ส่วนก่อนหน้านี้ที่อยู่ข้างกอไผ่เมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ดูนี่เป็นมะม่วง เป็นมะม่วงไอ น้ำดอกไม้สีทองครับเออ นี่ก็เป็นไอ ต้นประดู่ป่านะพี่น้องประดู่ที่เกิดเองตามธรรมชาติ ต้นสวยครับเนี่ย มีอยู่ห้าหกต้นครับตรงนี้เนี่ยพี่น้อง ผมจะตัดออกก็เสียดายผมว่าผมจะขุดล้อมไปปลูก ในสวนกล้วยในที่ผมปลูก ตรงไม้ป่ายางนานะครับก็จะไปปลูกแซม ก็เสียดายนะครับมันโตแล้วเนี่ย ก็น่าจะขุดล้อมไปนะก็น่าจะจะได้อยู่เพราะว่าต้นประดู่เขาปลูกง่ายพี่น้อง โอ้โหกองสัน นี่ครับ ก็ไม่ค่อยโตครับต้นมะม่วงเพราะว่า ก็อย่างว่าครับหญ้ามันเยอะ หญ้าเยอะมากเลย ต้นประดู่ นี่ผมจะให้ดูที่ผมเอามาปลูกใหม่ เป็นไม้ผลเหมือนกัน อันนี้ อันนี้เป็น ไอ้ มะขามเทศนะพี่น้องนะ ผมเลือกปลูกพืชที่ดูแลง่ายมะขามเทศเนี่ย ผมจะปลูกปลูกตรงกลางไปเลยครับเนี่ย ตรงกลางจะเป็นมะขามเทศ แล้วด้านขอบฝั่งนี้ก็จะเป็นมะพร้าวแกง ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นมะม่วง เนี่ยตรงกลางผมก็จะเป็นมะขามเทศพี่น้อง เป็นมะขามเทศที่สั่งกิ่งเข้ามานะครับ กิ่งพันธุ์มา สั่งกิ่งพันธุ์มาแล้วก็ปลูกเลยนะครับ ไม่ไม่ได้ชำถุงนะพี่น้องนะ เขาว่ามันปลูกง่ายผมเลยมาปลูก นี่ลงไปน่าจะ สักสองอาทิตย์ได้แล้วครับเนี่ย อาทิตย์ที่สามจะเข้านี่นะครับ ดูเขาแตก ใบอ่อนเต็มเลยพี่น้องนะครับ กับเห็นไหมครับ อยู่อยู่ประมาณ ผมสั่งมาห้าห้ากิ่งนะ แต่ว่าเขาแถมมาสองกิ่งก็ ก็ดีนะครับ <laughs> ขอขอบคุณเขาไว้ณจุดนี้ด้วย <laughs> นะครับเขาแถมมาสองกิ่ง ก็เหลืออยู่ประมาณสี่หลุมฝั่งนู้น ผมก็จะหาไอ้ต้น ว่าจะปลูกต้นกระท้อนสักสองต้น แล้วก็ต้น มะขามเปรี้ยวยักษ์สักสองต้นนะครับ ฝั่งนู้นปลูกพยายามปลูกพืชที่ดูแลง่ายครับ เราจะต้องไม่ไม่ได้เหน็ดเหนื่อยมากเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าหญ้าก็เยอะด้วย ฝั่งหญ้าก็เยอะ ครับเนี่ย แต่กิ่งดีนะครับเนี่ย ดูท่าทางแล้วน่าจะปลูกง่ายโตง่ายพวกนี้ เดี๋ยวเอาขี้วัวมาใส่ตรงนี้ก็น่าจะพอแล้วครับเนี่ย ใส่คลุมไว้แล้วก็เอาฟางมาคลุมไว้หน่อยนิดนึง อย่าให้หญ้าขึ้นเยอะ อันนี้เป็นหญ้าให้วัวนะครับนี่เป็นหญ้ากินนี่นะที่ผมปลูกไว้ ก็ใส่กันไปอย่างนี้เลยพี่น้อง พอหญ้าโตแล้วก็ตัดหญ้าไปให้วัว นี่ก็เป็นมะพร้าว ผมจะปลูกมะพร้าวตามแนว รั้วนะครับ เป็นมะพร้าวแกงทั้งหมดเลย ปลูกรอบรอบสวนนะครับ ประมาณสัก หกสิบได้ต้นได้นะครับหกสิบประมาณหกสิบกว่าต้นได้นะ ประมาณนี้แหละผมจำไม่ค่อยได้ เป็นมะพร้าวแกงทั้งหมดเลย อันนี้ก็ น่าจะสามปีได้แล้วนะครับเนี่ยมะพร้าวแกงผมเพราะผมปลูกทิ้งไว้ เพิ่งมาดูแลปีปีนี้เองนะครับเนี่ย ปีกว่าจะสองปีนี่แหละที่ผมมาอยู่บ้าน ผมก็ปลูกทิ้งไว้ไม่ได้ดูแลนะก็เขาก็อยู่ของเขาได้นะครับ ก็เริ่มโตแล้ว แต่ก็มีพวก เป็นเหมือนกับด้วงนะครับมาเจาะกินใบกินอะไรของมันอยู่ ก็ทำมันก็ไม่ตายแต่ว่ามันก็ชะงักนะครับ มันไม่โตนะมันชะงัก นี่ก็เป็นท้ายสวนเป็นกล้วยท้ายสวนนะ พี่น้องแถวนี้ผมก็จะปลูกเป็นโซนไม้ป่านะครับ เดี๋ยวก็มาตัดหญ้าออกแล้วก็เอาไม้ป่ามาปลูกเสริม ฝั่งนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นโพน เป็นโพนที่ตอนมาขุดต้นมาปรับที่ยังไม่ได้ออก <coughs> นะ เป็นต้นไม้ผมว่าผมจะจะไอ้นี่เขาออกอยู่ครับในต้นนี้ เขาเรียกว่า ต้น นี่ต้นอะไรนะเหมือนเหมือนต้นต้นจามจุรีน่ะต้น ลืมชื่อซะแล้ว ภาษาแถวถิ่นว่าต้นอีทอนนะต้นทอน เออไม่รู้ว่าภาษาภาคกลางเขาเรียกอะไรต้นอีทอนต้นทอน นะครับเนี่ยมันมันแบบ เขาเป็นไม้ที่ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ครับแล้วก็มันจะคุมด้วย คุมพืชต้นอื่น ทำให้พืชอย่างอื่นไม่ขึ้นนะเขาจะคุมพื้นที่บริเวณแถวนี้หมดเลย คือเราผมก็จะตัดนะครับไม่ได้ว่าจะทำลายอะไรมากมายนะเพราะว่าเราก็ปลูกตัวใหม่เสริม ปลูกไม้ที่มันให้คุณค่า ทางเศรษฐกิจ ให้คุณค่าทางระบบนิเวศให้มากขึ้นเพราะว่า ต้น ตัวนี้เขาจะคุมหมดนะครับทำให้ พืชอย่างอื่นมัน มันขึ้นยาก มันยากต่อการจัดการเราก็ต้องทำลายออก นะครับ ในโซนนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้คือ คือต้นยางนาที่ผมมาปลูกวันนั้นนะครับเนี่ยที่ถ่ายคลิปให้ดู วันที่ผมมาปลูก ที่มีต้นยางนาแล้วก็มีต้นแดงสองสามต้นมา ครับเนี่ยมาปลูกใส่ ก็ปลูกอย่างนี้เลยครับเนี่ยอันนี้จะเป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นต้นแดงพี่น้องที่มาปลูกวันนั้นนะ นี่ก็โดนฝนโดนอะไรไปก็ดูสดชื่นอยู่ ต่อไปหน้าแล้งเราก็ต้องดูแลครับ นี่ แล้วก็เป็นต้นประดู่ นี่เป็นประดู่ที่ผม เพาะเม็ดเองนะครับนี่เพาะเมล็ดเอง ปลูกปีที่แล้วพร้อมกับ ให้ปลูกหลังหลังยางนาครับไอ้พวกนี้นี่ปลูกหลังยางนา เนี่ยผมปลูกช่วงหน้าแล้งเพราะว่าผมเอาน้ำรดกล้วยอยู่ก็เลยปลูกปลูกช่วงหน้าแล้งครับตัวนี้ ปลูกสักประมาณเดือน ปลูกปีนี้แหละครับเนี่ยนี่นี่ ปลูกประมาณต้นปีนะจำไม่ได้นะนี่ เขาแตกแตกกิ่งออกมาแล้ว ต่อมาปลูกก็ต้นเล็กๆครับต้นเบี้ยเล็กๆเอง เป็นต้น เป็นต้นแดงนะตัวนี้ ต้นแดงแล้วก็มา จุดนี้ก็เป็นต้นประดู่ แล้วก็มาจุดนี้นะครับพี่น้อง จุดนี้ก็เป็นต้นยางนานะครับเนี่ย เห็นไหมข้างๆต้นกล้วย เป็นต้นยางนา ก็ยายก็เยอะอยู่แล้วก็ค่อยมาตัด เราก็ตัดให้มันคุมนี่แหละครับคุม คุมโคนต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยครับเนี่ย เริ่มแตกกิ่งออกมาแล้วครับนี่พี่น้อง นี่เขาเริ่มแตกกิ่ง กิ่งใบอ่อนขึ้นมาแล้วแตก แตกยอดใบอ่อนมาแล้ว ก็หน้าหน้าฝนก็ไม่หมดห่วงอยู่ครับแต่ว่าหน้าแล้งเราก็ต้องดูแลเขาหน่อยเพราะว่า เขายังเล็กอยู่เนาะ ก็ต้องดูแลกันก่อน นี่ก็ต้องนี่ก็เป็นต้นประดู่ ประดู่พวกนี้คือซื้อมานะพี่น้องนะผมซื้อมาต้นละ สิบบาทต้นประดู่ นี่เพิ่งปลูก ปลูกเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเนี่ย เนี่ยต้นประดู่ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คือต้นประดู่ที่ปลูกซื้อมาต้นละสิบบาท ปลูกเมื่อเดือนที่แล้ว อันนี้คือต้นประดู่ นะครับ ที่เพาะเม็ดเองแล้วก็ปลูกเมื่อประมาณต้นต้นปีเนี่ยปลูกหน้าแล้ง ประมาณเดือนกุมภามีนานี่แหละครับเนี่ยจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เนี่ยเขาก็แตกกิ่งแล้วครับเนี่ยนะ ไปต่อ นี่ต้นประดู่นี่ก็ต้นประดู่ ต้นประดู่ซื้อ ผมก็จะทำเป็นป่าหมดเลยนะครับตรงนี้ ว่าจะหาไม้สักมาปลูกเพิ่มนะพี่น้องเนาะ ปลูกตามผมจะปลูก ตามคูนะตามข้างๆคูแถบนี้ ปลูกไล่เลี่ยกับมะม่วงมาเลยให้เขาอยู่ด้วยกันไปเลย เพราะว่าจะได้ ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าหน่อย หญ้าเยอะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ ไถปรับหน้าดินนะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะทำยากเพราะว่ามันมีต้นกล้วยต้นอะไรเนี่ย นี่เป็นต้นพยุง ต้นพยุงนะพี่น้องเนาะ ลักษณะเขาจะค่อนข้างเหมือนต้นดูนะแต่ว่าใบเขาก็จะต่างกันนิดนึง ใบเขาจะเล็กกว่ากลมกว่า นี่ครับ นี่ก็เป็นต้นแดง แดงที่เพาะเมล็ดเองนะ ต้นแดง อันนี้เป็นต้น พยุง พยุงไหหลำ <laughs> ซื้อมาต้นละสิบห้าบาทเหมือนกัน เขาว่ามันปลูก โตไวเออเข้า มีแก่นไม้ไวก็เลยลองมาปลูกเขาบ้างตามกระแสเขาดูแต่ก็ปลูกไม่เยอะครับปลูก เท่าไหร่ยี่สิบต้น โอ้โหดูละ ผมไม่ได้มาเข้ามา สองสามวันพี่น้องเนี่ย เสร็จไปหมดแล้ว <laughs> นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับถ้าไม่ไม่เข้ามาดูนะ เพราะว่ามัวแต่ทำอยู่ฝั่งนู้นไม่ได้มีเวลาเดินเข้ามา ก็ให้เขากินไปถือว่าเสียหายไปแล้ว แบ่งเขากินบ้าง นี่ก็เป็นต้นพยุงไหหลำนี่ครับโตแล้วครับเนี่ยคือใบพวกนี้คือเขาแตกมาใหม่นะพี่น้องนะ นี่คือเขียวอ่อนๆนี่ครับเขาแตกมาขึ้นมาใหม่ แล้วก็ก็ตัดหญ้าออกแล้วก็ดูแลก็น่าจะ work ดีอยู่ครับท่าน เพราะดินค่อนข้างที่จะดีนะ เป็นดินจอมปลวกที่ทลาย ที่รถแมคโครเขาทลายลงมานี่เขาทลายลงมาจากตรงนี้พี่น้อง นี่เขามีต้นสะเดาใหญ่ สังเกตดูต้นกล้วยแถวนี้ก็จะสวยหน่อยเพราะว่าเป็นดินจอมปลวก คืออันนี้ก็น่าจะได้มาตัดแล้วพี่น้องถ้าปล่อยไว้น่าจะ สุกแล้วก็ไม่มีเวลามาดูแลก็น่าจะโดน จัดการอีกเหมือนเดิม <laughs> กินบ้างนะ แบ่งกันกินบ้าง แบ่งนกแบ่งหนูกินบ้างแบ่ง กระแตกระรอก โอ้หญ้าคาขึ้นสูงเลยพี่น้องตรงนี้ โอ้ ครับสูงๆเห็นไหมครับ อะไรเอ่ยสูงๆนู่น เห็นไหมรังต่อนะครับ สูงนู่น <laughs> ต้นกระบอกใหญ่พี่น้อง ไม่ต้อง <laughs> อันนี้ใหญ่มาก อายุน่าจะหลายร้อยปีนะครับ เป็นเป็นปู่ละเป็นต้นไม้เจ้าปู่แล้วอยู่นี่ อนุรักษ์ไว้ นี่เดี๋ยวให้ดูไอ้นี่ ต้นพยอม นะ ลักษณะต้นพยอมนะ ไปเดินไป โอ้กล้วยแถวนี้สวย เดี๋ยว พอพวกนู้นสุกก็จะได้มาตัดพวกนี้ไป ไปบ่มใหม่รอพวกนู้นสุกก่อน อันนี้ ไม่รู้เป็นกล้วยสายพันธุ์อะไรนะครับเนี่ย มันไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะ ลูกมันแปลกๆนะพี่น้องมันเปลือกมันจะนั่นนะฮะไม่รู้กล้วยสายพันธุ์อะไร มีอยู่ประมาณสองสามกอครับกล้วยลักษณะแบบนี้ น่าจะพอตัด อีกสองสามวันรอกล้วยพวกนั้นสุกแล้วก็จะได้มาตัด พวกนี้ขึ้นไปบ่มต่อ ครับพี่น้อง ต้นกระบอกใหญ่นะมีรังต่อด้วย โอ้โห น่าจะ สองคนโอบนะครับ สองถึงสามคนโอบอ่ะ เขาไม่ได้โตเร็วนะครับต้นกระบอกเขาโตช้านะเขาใหญ่ขนาดนี้คือน่าจะหลายร้อยปีนะครับ นี่ครับ นี่คือต้นยางนาเหมือนกัน นี่โซนต้นยางนา ก็ปลูกใส่ด้วยกันเลยครับนี่ก็มะม่วง ตั้งแต่ยอด ดูแล้วน่าจะอยู่ด้วยกันได้เพราะว่าไม้ผลก็อยู่ข้างๆต้นมะม่วงมันอยู่ข้างๆ ก็แทรกกันอยู่ละ ต้นประดู่ ตอนผมมาตัดหญ้าออกจากกอกล้วย เขาก็ยังเล็กๆเลยนะครับเนี่ยพวกนี้ ปลูก ตอนมาปลูก กล้วยตอนแรกอ่ะผมก็จะได้ตัดตอเขาออกนะเพราะว่าต้นเขาเล็กๆผมปลูกกล้วยผมก็เลยต้องเคลียร์พื้นที่ออกก็ยังได้ได้มาตัด ตอเขาออกอยู่พอปล่อยเขาแป๊บเดียวก็โตขึ้นนะครับอายุประมาณสองปีกว่า เมื่อกี้ ต้นประดู่สองปีกว่า ครับเดิน เดินกลับที่เถียงนา ส่วนนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้าออก นะครับ ต้นยางนา ฝั่งนี้จะเป็นยางนาทั้งหมดเลยครับ เป็นยางนาทั้งหมดเลย นะครับ เป็นแปลงไม้ป่า นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามกด ติดตามกดให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ